ครับสวัสดีครับผม FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม อ้าวเช้าเช้ามาเจอกันอีกแล้วครับผม เช้านี้มาเจอกันอีก ปู่เยี่ยมก็จะ นำเสนอตัวเลขที่ไม่ใช่สูตรแล้วครับ ไม่ใช่สูตรไม่ใช่สูตร มันไม่ใช่สูตรแล้วมันเป็นอะไรครับมันเขียนเอาเฉยๆครับผม แล้วก็มันมีวิธีการเขียนตั้ง4แบบนะครับผม4แบบ นะครับผมมาก็มาตามกันลองดูนะครับผมว่าการเขียนตัวเลขทั้ง4แบบเนี่ย มันจะปังไหมนะครับผม แต่ก่อนปู่เยี่ยมเขียนมันแบบเดียว เขียนทิศทางเดียว เรามานึกดูแล้ว ทิศก็มันมีทิศทั้ง4นะครับผม เหนือตกออกใต้ ไปแล้วครับ ปู่เยี่ยมก็เลยมา เอาวิธีการทิศทั้ง4เนี่ย มาจับตัวเลขอันนี้ลองดู ยังแตกย่อยไปอีก8ทิศได้อีกนะครับผมแต่ว่าไม่เอาเอา4พอ นะครับผมอ่ะมาตามดูนะครับผม ให้ปู่เยี่ยมตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งแบบไหนตั้งแบบไหน ตั้งให้เห็นชัดๆนะครับผม คงพอเห็นนะครับผม พอเห็นหัวกระดาษแล้ว อ่ะถอยอีกหน่อยได้ไหม ไม่ถนัดเขียน ถอยอีกนิดเดินหน้าอีกหน่อย ตั้งกล่องพอดีนะครับผม เขียนไว้ตรงหัวกระดาษก็แล้วกันว่า4แบบนะครับผม4แบบของการเขียนแล้วครับผม สมมติว่า งวดเลขที่ผ่านไปนะครับ ออกที่5597นะครับผม 597กับ57นะฮะ เราจะหางวดวันที่1ผ่านมานะอย่างนี้เอายกตัวอย่างก่อนนะฮะ1มีคอ60ก็แล้วกัน65ตรงนี้แบบที่1นะเขียนไว้ตรงนี้แบบที่2แบบที่3แบบที่4หาวิธีการเขียนแล้วก็เอาหลักหน่วยนี่แหละนี่หลักเกียรตินี่เอายกมาตั้งทั้งหมดเลย597ใช้หลักหน่วยตั้งนะครับผม597ตั้งลงมาเลย597ตั้งลงตรงนี้แหละ เอาแบบเต็มตัวไหมล่ะ แบบเต็มตัวเต็มตัวเดี๋ยวปู่เยี่ยมเปิดดูสมุดก่อน เขียนไว้ในสมุด มันมีเต็มตัวกับไม่เต็มตัวนะครับผม พอได้เขามันมาแล้ว เขียนแบบไหนเขียนแบบไหนปู่เยี่ยมเขียนให้ดูหน่อยเขียนอย่างนี้นะครับ597จาก7เขียนลงมาเลย7 7แล้วก็8นะครับผม7แล้วก็8นะครับผม8901ปู่เยี่ยมเขียนสีแดงให้นะเพื่อว่าเราจะแยก ได้แยกสีให้เห็นได้ชัดเจนนะครับผม1 1 1ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้8901ตรงนี้เป็น2นะ พอได้เป็น2แล้ว เรามาเขียน3 4 5ใส่ตรงนี้นะครับผม ใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะอ้าว3 4 5 3 4 5 6ฝั่งนี้เราก็เขียนเหมือนกันนะ เขียน3มาฝั่งนี้ด้วย นะครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นนะครับผมอันนี้แบบที่หนึ่งนะฮะ แบบที่สอง เราก็ตั้ง597ไว้เหมือนเดิม597เขียน7ลงมานะครับผม7ก็เขียนเป็น8เหมือนเดิมนี่แหละ8901ขีดเส้นใต้ ตัวเกินนี่คือ2นะฮะมาเขียนไว้ตรงนี้เหมือนกันเลย ไล่ขึ้นไป3 4 5 6นะจาก2นี้ไล่ขึ้นนะครับผม ทางนี้ก็มาเขียน6เหมือนกัน6 5 4 3อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม เป็นอีกแบบหนึ่ง เขียนลง แต่ว่า2 3นี่วกมาตรงนี้นะ2แล้ว3 3 3วกขึ้นมาข้างบน วกมาเขียนตรงนี้ ดึงจากข้างบนลงมานะฮะ อันนี้จากข้างล่างขึ้นไปนะฮะ นี่นะนี่นะเหมือนเดิมนะ ที่จริงเลขมันมี2หลัก2ตัวแต่ปู่เยี่ยมเขียน3ตัวเนี่ยเพราะว่าจะให้มันเป็นตัวเลขกลับกันนะฮะ เห็นไหมก็เข้าที่50เข้าที่05นะครับผม นี่เข้าที่05ก็คือเลข50กับ05นั่นเอง นะครับผม ในชุดบนนะ เข้าตัวนี้ เข้านะครับผม อันนี้วิธีเขียนเลข4แบบ ต่อไป มีอีกแบบไหนอีก มีอีกไหมมีอีกไหมมีแบบที่3มาเขียนลองดู5 9 7 7แล้วเราเขียน7อีกตัวนะครับผมนับ7ลงมาเลย7 8 9 0 1นะฮะ หนึ่งทางนี้เอาโค้งขึ้นไปนะฮะ สองมาทางนี้ สอง สาม สี่ ห้า จากหนึ่งโค้งขึ้นไปนับสองตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวกลัวจะไม่เห็น นะจากหนึ่งโค้งไปนับสองหนึ่งนี่คือตัวที่มันเหลือมันเศษนะ เรามาตั้งไว้ตรงนี้ ถ้าเขียนสอง สาม สี่ ห้าลงไป ตัวเลขก็ปรากฏเหมือนกันคือ505แหละครับผม50กับ05เข้าเหมือนกันครับ เข้าที่05